ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากพี่เบียร์สวัสดีครับ อืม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  อุ้ย ไว้สวัสดีค่ะ ยิ่งนอนยิ่งง่วงจริงๆนะ เราไม่นอนอะก็ไม่ง่วง แต่พอยิ่งนอนอะยิ่งง่วง พี่วิน <laughs> พี่ประเพชรสนใจอะ พี่ประเพชรสนใจอะ ดู โอ้ยมีใจอะ หวัดดีพี่ไหวหยานขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมอะ ถือกระต่ามีแบบมีลูกหนึ่งก้านโอ้ย <sighs> ยังไงอะ จุ๊บมั่ว จุ๊บมั่ว เป็นอะไรก็ได้ อย่าทิ้งเขานะ เศร้าเศร้าขนลุก